ข้อดีของการล้างไตหน้าท้องฟังโปรบีเลยค่ะ เขาบอกว่าข้อดีก็คืออย่างแรกเป็นการผ่าตัดเล็กๆ ในการที่ใส่สายสวนนี่ก็คือก็แค่เจาะรูก็คือมีรูอยู่ที่หน้าท้องเรานะคะคุณหมอเขาก็จะทำความสะอาดอย่างดีแล้วเขาก็จะใส่ท่อไว้ให้เราแล้วก็ท่อนี้ก็จะมีหัวต่อที่ว่าเราจะต้องคอยต่อกับสายที่จะเติมน้ำยาหรือต่อกับเครื่องมือนะคะอันนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำความสะอาดดีๆดูแลดีๆหน่อยข้อดีข้อที่2นะก็คือมันไม่มีเครื่องมือหรือเข็มฉีดยาอะไรที่ต้องใช้ความชำนาญพิเศษ คือมันเป็นเครื่องมือง่ายๆเขามีสายสวนของเราเนี่ยมันก็เป็นตัวล็อกหรือไม่ก็ตัวเกลียวอะไรแบบนี้คือก็ต่อท่อกับถุงน้ำยาเขามีหัวต่อมาให้เราไม่ต้องใช้ความชำนาญพิเศษแต่ว่าเราก็ต้องการความใส่ใจนะคือเราก็จะต้องดูแลเรื่องความสะอาดอะไรอย่างดีข้อดีข้อที่3นะคะก็คือเขาบอกว่าควบคุมของเหลวได้ดี คือก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดคุณเป็นผู้ป่วยไตระยะท้ายนะที่ฉี่ก็ไม่ค่อยออกแล้วอะปัสสาวะไม่ค่อยออกตัวก็จะบวมแน่นหน้าอกน้ำท่วมปอดอะไรแบบนี้ก็จะมีการควบคุมน้ำดื่มมากๆเลยอาหารก็ต้องควบคุมปริมาณของเหลวอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้ฟอกไตล้างไตอะไรเนี่ยนะคะก็จะทรมานพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องน้ำแต่พอเราเริ่มล้างไตหน้าท้องแล้วข้อดีก็คือเอ้ยตอนนี้เราควบคุมของเหลวได้ดีแล้วถ้ามันมีส่วนเกินนะคะเดี๋ยว4ชั่วโมงเราก็เอาของเหลวนี้ทิ้งออกไปได้ข้อดีข้อที่4ก็คือคุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยก็จะดีขึ้น ตารางมันยืดหยุ่นได้อะคือมันไม่ต้องเป๊ะๆอะคือเรากำหนดของเราเองได้ว่าเราจะไปล้างไตตอนไหนก็มันทำที่บ้านของเราไงหรือว่าถ้าเราจะไปทำที่อื่นนะเราก็พกน้ำยาของเราไปแล้วก็ไปทำที่ไหนก็ได้แต่ว่าก็ต้องที่สะอาดหน่อยนะคะเรากำหนดได้ทุกสิ่งเลยซึ่งทำให้เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันทำโน่นทำนี่อะไรได้ดีได้มากมายเลยนะคะข้อดีข้อที่5ก็คือทานอาหารได้มากขึ้นและ เป็นไตวายระยะสุดท้ายก่อนฟอกเนี่ยมันจะต้องคุมอาหารซีเรียสมากๆเลยพอเรามีการล้างไตหน้าท้องก็เอาของเสียออกทุก4ชั่วโมง5ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้อาหารเราก็ทานได้สบายขึ้นประเภทและปริมาณถึงแม้ว่ายังต้องควบคุมอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็คือไม่เคร่งครัดเท่าตอนก่อนฟอกค่ะมาถึงข้อที่6นะคะข้อดีก็คือไม่ต้องเดินทางไปฟอกไตแล้ว ไม่ต้องเสียเวลารถติดไม่ต้องไปเสียเวลาเดินทางก็ไกลอะไรแบบนี้นะคะก็ตอนนี้เนี่ยทำเองที่บ้านทำเมื่อไหร่ก็ได้นะคะก็ย่นระยะเวลาแล้วก็ไม่เสียเวลาแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยข้อดีข้อที่7ก็คือความที่เราได้ล้างไตบ่อยๆเนาะ เราล้างทุก 4 ชั่วโมงใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกับตอนที่เรามีไตอยู่แล้วเราก็ไปปัสสาวะอยู่วันละประมาณ 4-5 ครั้งถูกไหมคะ ก็คือมันก็คล้ายๆกับว่าเราเนี่ยได้ถ่ายของเสียออกจากร่างกายเนี่ยค่อนข้างบ่อย เลือดเราก็เลยสะอาดนะ ร่างกายสุขภาพเรามันก็เลยดีขึ้นนะคะ อาการและโรคแทรกซ้อนก็เลยน้อยลงมากๆเลย ไม่ค่อยมีอาการอะไรเท่าไหร่ นี่บีก็มีตัวช่วย ตัวช่วยของบีก็คือเป็นสารธรรมชาติที่เขาสกัดที่อเมริกานะ อย่างท่านนี้นะคะ ฟอกไตมา 2 ปี ทานตัวนี้นะคะ วันละ 2 ซอง แล้วก็ทาน HRT เนี่ยนะคะ อีกวันละ 1 ซองนะ เขาบอกว่า ต่อเนื่องเนี่ย 12 วันนะ อุ้ยความดันดีเลย ปกติฟอกไตเนี่ยนะ ความดันสูงตลอดเลยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยความดันต่ำเป็นปกติดีมากนะคะ แล้วก็มีแรงปกติฟอกไตเสร็จหมดแรงต้องนั่งรถเข็นกลับบ้านนะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าเกิดใครมีคำถามนะ ก็สามารถจะเขียนคอมเมนต์นะคะ มาถามเพิ่มเติมอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย